ปลี่ยนแปลง เพราะบางทีทุกคนมัวแต่เลือก ทุกคนมัวแต่มองว่าเอ้ยอันนี้ฉันไม่โอเค อันนี้ฉันไม่ทำ อันนี้ฉันไม่เอา และทุกคนก็เอาเวลาที่จะหางานไปยืมเงิน สรุปพอยืมได้ ทุกคนก็ไม่ได้ทำงานก็เป็นหนี้ไม่มีเงินคืน จากปกติดอกแบบอยู่ในกฎหมาย ทุกคนก็ต้องไปหายืมดอกนอกกฎหมายเพื่อมาปิดดอกในกฎหมายหนี้มันก็คาราคาซังมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถูกไหม มันอาจจะไม่ถูกทั้งหมดแหละ แต่เจนนี่เชื่อว่าที่เจนนี่พูดอ่ะมันก็มีส่วนถูกเยอะ ถ้าลำบากเข้าตาจนจริงๆ ถึงขั้นร้องไห้โทรยืมเงินคนอื่นน่ะ เอาเวลาไปทำงาน ทำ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  อดมื้อกินมื้อก็ต้องอด อย่างน้อยก็ได้กิน ต่อให้ได้อดมื้อกินอีกมื้อก็ได้กิน ถูกไหมคะ อยู่ที่ไหนก็ต้องอยู่ ขอแค่ชีวิตอยู่รอดปลอดภัย ถูกกฎหมาย ไม่เดือดร้อนชาวบ้าน ไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายก็พอแล้ว อันนี้ในกรณีที่ลำบากจริงๆนะ อันนี้ถึงจะเชื่อ แต่ใครที่บอกว่าตัวเองลำบาก ตัวเองอยากได้เงินยืมให้ลูกให้พ่อให้แม่หรือจ่ายอะไรก็แล้วแต่ แต่พอให้ทำงานแล้วไม่ทำอ่ะ มันก็ไม่อยากช่วยเข้าใจไหม เพราะว่าเรากว่าเราจะได้เงินมาเราก็ทำงานไง สมัยเจนนี่ไม่มีตังค์สมัยเด็กๆอ่ะ สมัยเรียนน่ะ เสิร์ฟก็เสิร์ฟมาแล้ว ล้างถ้วยก็ทำมาแล้ว ทำมาทุกงานแล้วขายของนู่นนี่นั่น เจนนี่อยากขายของใจแทบขาด อยากเป็นเจ้าของร้าน gift shop ในตลาดนัดใจแทบขาด แต่ทำไมถึงยอมไปเป็นพนักงานเสิร์ฟก่อนถึงจะมาขายของในตลาดนัด เพราะว่าถ้าใครไม่เชื่อตอนนั้นเสิร์ฟร้านฟูเฮาส์เปิดร้านฟูเฮาส์เสิร์ฟที่ร้านฟูเฮาส์อยู่ที่สะพานในนครศรีธรรมราช ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อร้านอื่นแล้ว เป็นบาร์เมื่อก่อน ไปเสิร์ฟเพื่อให้ได้เงินเดือน พอได้เงินเดือนปุ๊บ ก็เอาเงินเดือนมาลงทุน แล้วก็พอลงทุนนั่นแหละ เราถึงจะได้ทำในสิ่งที่เรารัก ชีวิตมันไม่สวยหรูหรอก มันไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่อยากทำได้ก่อน ทุกคนก็ต้องมีที่มาที่ไป ทุกคนก็ต้องมี
ปากไม่มี
ความเจริญเติบโตในชีวิต
มีเยอะจนว่ามันได้ต้องวันได้
แน่นอนคุณอยากทำงานร้านนู้นร้านนี้แหละเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเขาอยากทำงานร้านขายของชำสมมติเขาอยากไปเป็นแม่ค้าขายของ
แต่ก็ไม่มัน การติดต่อกันเลี้ยง
แต่เขาไม่มีโอกาสได้ลงมาเลย ถ้าเป็นเจนนี่เจนนี่จะลงมาก่อน แล้วค่อยหาโอกาสทำไงก็ได้ให้ตัวเองได้ไปร้านขายของเบิกใกล้ลงมาเรื่อยแล้วก็ยังดีกว่าอยู่ที่บนดอยแล้วไม่ได้ทำอะไรถูกไหม
ก็ตัดต้นไม้
จริงไหม
ว่าให้
ลงมาก่อนสิ
ตีคือว่าต้น
ไม่ทำก็ได้ปั๊มอ่ะ ไม่ทำก็ได้ล้างถ้วยอ่ะ
ปิดต้นไม้ได้ออกเลย
แต่อย่างน้อยก็คือได้ลงมาแล้วอ่ะ
ขา
หรือทำไปก่อนเพื่อหางาน
เขา
อื่นก็ได้
แกงอย่างนี้ด้วยตัวเนาะ
เนี่ย
เราตั้งคนไม่ออกไม่ออกเลย
มันไม่เกี่ยวกับจนกับรวยมันไม่ใช่เกี่ยวว่าเธอรวยเธอพูดได้ เอาถ้าเจนนี่เคยรวยตั้งแต่เกิดแล้วก็ทุกวันนี้ก็รวยอยู่แล้วแบบรวยมาตั้งแต่บรรพบุรุษนั้นเอาก็ถือว่าที่เจนนี่พูดมันไม่มีมูลไม่มีหลักฐานไม่มีตัวอย่างให้เห็นแต่เจนนี่นั้นจนมาก่อนแล้วจนแจกๆแล้วจนที่แบบหนีเจ้าหนี้หัวซุกหัวซุนไงเราถึงรู้
ก็จัดได้เว้ยวัดไม่เลย
เซเว่นก็ต้องทำไปก่อนทำอะไรก็ทำได้ก็ทำไปก่อนถ้าลำบากจริงๆนะ
เก็บหมดเลย
แล้วการที่จะให้หลุดหนี้แบบเร็วที่สุดคือการไม่ยืมต่อ มีเจ้าหนี้คนเดียวอ่ะดีกว่ามีเจ้าหนี้3คนบอกไว้
บางคนก็ทำรายชั่วโมง30 บาท
ถูกโอเคการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือการไม่ยืมถูกไหมก็ถูกแต่ในเมื่อยืมมาแล้วเราก็ต้องแก้ปัญหาต่อ
พี่คิดว่าเขาเม้นใน
ในเมื่อมันไม่มีให้ก็ต้องทำอะไรก็ทำงาน
อันนี้เขาตั้งใจโทรมาขอเลยเหรอ
เจ้าหนี้อ่ะเขาอยากได้เงินเราคืนอยู่แล้ว
ทำฟรีๆชั่วโมง 30 บาทนี่แหละ
เขาไม่ฆ่าเราหรอกถ้าเราแบบทำให้เขาเห็นว่าเราขยันทำงานอยากให้จริงๆอ่ะแต่เจ้าหนี้เขาจะเกลียดถ้าสมมุติว่าคุณเป็นหนี้เราแล้วคุณยังใช้ชีวิตสวยหรูอยู่สบายงานก็ไม่ทำ
สูงทำไมไปทำงาน
กินหรูอยู่แพงมากกว่าเจ้าหนี้แบบนี้มันก็ไม่ใช่ถูกเปล่า
หากินข้าวได้ ที่ พี่บอกว่าเพื่อความสบายใจ
เออ
ทำไมอ่ะ
ยื่น reference ให้พี่ดูเลยพี่หนูเป็นหนี้พี่ 3,000 ใช่ไหมนี่หนูเพิ่งสมัครงานที่นี่ได้นี่พี่8
ทำอะไร สุดท้ายแล้วคือความสบายใจเออ
โมงเช้าหนูขับรถไปที่ทำงานแล้วพี่รอหน่อยนะสิ้นเดือนนี้หนูได้แน่นอนหนูจะแบ่งให้พี่พี่หนูขอจ่าย 1,000 ก่อนได้ไหมเพราะว่าเนี่ยหนูต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเท่านี้แล้วหนูต้องกินวันละ50 บาท100 บาท แสดงจิตจำนงให้เขาเห็นไปเลยว่าเราเป็นลูกหนี้ที่โคตรพร้อมที่จะ
ไม่ไม่รู้ยังไม่คุยถ้าเปียไม่รู้ไม่คุยเหมือนกัน
รับผิดชอบ เข้าใจไหม
ไม่ได้ใส่พี่เจนใช่ไหม
นั่นแหละคือการแก้ปัญหาที่ถูกวิธีแต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนี้คนนี้ 3,000 แล้วพรุ่งนี้คุณไปยืมคนนั้นมาปิดคนนี้ยืมคนนี้ไปปิดคนนั้นตายผ่อนเจ้าหนี้ประมาณล้านกว่าคน ดอกกระดุดไปแม่น เชื่อที่ตา ไม่ต้องอายไม่ต้องบัดสีการคิดที่เป็นหนี้แล้วก็หางานหาเงินหาคืนเขาแล้วก่อนที่จะไปยืมอ่ะอย่าลืมคาดคะเนว่าฉันคืนเขาได้ตามที่ฉันไปพูดไว้หรือเปล่า บางคนอุ้ยพี่หนูคืนได้5 วัน 10 วันนะเดี๋ยวคืนเลยพี่ให้ยืมมาเลยดอกเท่าไหร่ก็ได้ว่ะ พอเขาให้ยืมเสร็จพอถึงเวลา ไม่ตอบหายศูนย์
หลังจาก
ไปเอาไปเจน
ไม่จ่าย
บ้านหลังจากนั้น เราต้องไปว่า
ไปรับยูจินบ่ายโมงค่ะ
คนต้องมันต้องไปเข้าคิว
มันก็ไม่ได้ถูกไหม การที่เธอจะไปยืมเงินคนอื่นอ่ะเธอต้องมั่นใจว่าเธออ่ะ คืนเขาได้เธอไม่ใช่ไปยืมส่งๆการเป็นหนี้มันไม่ตลกนะเว้ยนอกจากการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอ่ะการไม่เป็นหนี้ก็เป็นลาภอันประเสริฐเหมือนกัน
ทำเหมือนเขาต้องไป ต้องเดี๋ยวมันจะลบเหมือนเดิม
ชีวิตที่ไม่มีหนี้คือชีวิตที่อิสระชีวิตที่ทำอะไรกินอะไรปลาใดก็ได้ใครไม่ต้องมานั่งนินทาใครไม่ต้องมานั่งจับจ้อง
เราไป ดันปุ๊บเนี่ย
เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเป็นหนี้นะ
เดี๋ยวที่เราต้องที่เราเราเรื่องอะไร
หยุดคิดซะแล้วเอาเวลาไปหางาน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเขาแม่ ต้องไปจอกันจง
เชื่อหนูเถอะ มันอาจจะดูแรงอาจจะพูดแล้วเหมือนแบบจริงจังอ่ะแต่มันผ่านมาแล้วไง มันไม่ใช่ว่ารวยแล้วพูดได้พี่ตอนจนก็พูดแต่ไม่มีคนฟัง
เราต้องไป เจ้าคือเนี่ยก็
ไม่มี power พอ ไม่มีพื้นที่
มีการ
มันหนูตรง
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อะไร หนูตรง
เพราะผ่านมาแล้วไงก็เลยมาพูดได้ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปยืมเรื่องของใครไม่รู้มาเล่าให้ฟังเบอร์นี่เบอร์จนมาแจ๊กแจ๊กนี่รักท่านก็มีไอ้เห็นเบอร์ขาเติมว่าจ่ายคนรุดไทยหนูไปตามเลยรัดมงคลไรยัย ประกาศนางสาวรัชนกสุวรรณเกต จ่ายค่าเทอมด้วยค่ะ เกียนนาโน
เราเล่นเขาว่าหัวง้ออย่างเดียว
ฮะ
เราเปียลูกหัวง้ออย่าง เดียว ผมเล่นเขาตัด
ทำไมเราถึงแอนตี้ทำไมเราถึงไม่ชอบคนที่
เขาหัว เป็นถังนี้ครับแต่ว่า
ยืมเงินหน่อย 500 ยืมเงินหน่อย 1,000เพราะเรารู้สึกว่า
หัวลูกขาดหัวไม่รู้ ไม่เอาไม่ได้เป็นดาวจังก็มาหัวง่ายที่โล
ทักมาของานทำยังดีกว่านึกออกไหม
บอกเบอร์ของก็ไม่หมด
ไม่ดู
เขาไม่ได้ประกาศทางไมค์หรอกมันก็จะมีแบบ ขึ้นอะว่าเจนนี่จ่ายค่าเทอมล่าช้าอะไรเงี้ยมันก็มีสมัยนั้นนะแต่เราทำทุกอย่างไง เลิกเอาหัวเช้านะตี 4ออกไปขายรองเท้าตลาดเช้า ใส่ชุดนักศึกษาไปเลย8 โมงไปเรียนตอนนั้นราชภัฏนครเรียนเลิกบ่าย 2กลับจากบ่าย 2ไปขายตลาดเย็น ขายตลาดเย็นเสร็จ ไปร้องเพลงร้านที่1ร้องเพลงร้านที่2ร้องเพลงร้านที่3คืนหนึ่งเสร็จประมาณเกือบเที่ยงคืนลุกขึ้นไปขายของเหลาตี 4เพราะอะไรอ่ะเพราะอยากได้เงินไง ถ้าวันนั้นเจนนี่ยืมเพื่อนก็ได้ ยืมใครก็ได้วันนั้นอ่ะแต่ไม่ยืมไงอยากได้เงินอ่ะอยากขายของอยากเป็นเจ้าของร้านรองเท้าอ่ะ ก็ต้องไปทำเงินเป็นเงินเดือนก่อนก็เก็บเก็บเก็บมาสุดท้ายไปลงทุนรองเท้าได้ต่อยอดลงทุน gift shop ลงทุนต่างหูได้ นั่นแหละมันต้องมีที่มาที่ไป มันต้องดิ้นรนจริงๆอ่ะแล้วมันต้องแบบ บริหารตัวเองอ่ะ ช้าแต่ชัวร์ไงมันดีมากมันไม่ต้องมานั่งเป็นหนี้ใครแล้วคือการบริหารตัวเองคือสมมติว่าเราไปทำงานอ่ะเราเสิร์ฟร้านนี้ได้วัน 2,000 6,000นะ เราต้องหาบ้านเช่าที่มันต้องพอดีกับตัวอีก สมมติ 6,000 กินวันละ100เหลือ 3,000 เช่าบ้าน 1,500 ค่าไฟ500 2,000เหลือเก็บ 1,000 มันก็ต้องแบบนั้น คือทุกคนอย่าลืมนะว่าการวางแผนให้ตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ มันดีมากๆเลย ทุกคนบอกว่าทุกวันนี้รายได้ไม่พอจ่ายทุกวันนี้รายรับไม่พอจ่ายรายได้ทุกคนต้องมานั่ง balance ก่อนถ้ามันไม่พอจริงๆทุกคนก็ต้องหางานที่มันพอ และถ้ามันรายรับไม่พอเพราะฉะนั้นก็ต้องมาทำรายจ่ายใหม่ให้มันพอ มันต้องเป็นแบบนั้น มันไม่ใช่ว่า พูดง่ายทำง่ายนะมันทำยากแต่มันทำได้เข้าใจแล้วยัง
ไปตู้
มันทำได้เด้อ มันต้องบริหารจัดการตัวเองให้ดีอ่ะ
อืมประมาณนั้นนะ
เข้าใจไหมอ่ะ
พี่มันของอ่ะมันพอใช้หมดวันนี้อยู่ไหม
เบอร์บางคนเบอร์รายได้น้อยเบอร์จ่ายเยอะ
ไม่ไปงานไม่รู้ไปหรือเปล่า
ถูกไหมอ่ะ
เผื่อนะบอกมึง แต่จริงๆอ่ะพี่ไปชวนหนูก็ได้หนูว่าง
มันยากแต่มันทำได้
ไม่เดี๋ยวเจนนี่เพราะว่าบางอันที่ซื้อมา
เขาทำกันกระลุยคนที่ทำได้มีตั้งเยอะเจนนี่ยังทำได้เลย ไม่งั้นนี่เติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงถ้าไม่มีคนทำได้เบอร์นี้เบอร์ทำได้
เห็นว่าระบาดจะไปเอาวันนี้
แต่วันนั้นน่ะเจนนี่รายจ่ายเยอะเจนนี่ก็เลยต้องทำเยอะไงทำไมถึงวิ่งร้องเพลงคืนหนึ่ง 3-4 ล้าน ก็ต้องให้พอกับรายจ่ายไง ทำไมทุกวันนี้ถึงกลัวความจนก็เพราะว่ามันเคยจนไงมันลำบาก พูดอะไรแกก็ไม่เชื่อไม่มีพื้นที่ให้พูด ด้วยซ้ำ แต่วันนี้พูดได้แล้วเพราะมีคนฟังอยู่ตั้ง 5,000 กว่าคน
อืม
จริงไหม คือถ้าพูดเรื่องแบบนี้พูดได้นานเลยเพราะว่า
ของม่วงแต่ ใช่ไหม
มันจำฝังใจอ่ะมันเจอมาเข้าใจไหมอ่ะ
บัตรพี่ยังไม่ได้เลขใช่ไหม เดี๋ยวรอ
ชีวิตที่ไม่มีต้นทุนคือชีวิตที่เหนื่อยมากถูกแต่ถ้าเราผ่านมันมาได้แม่งเราโคตรเก่งเลยนะ
ถ้าจะใช้พี่บอก เอาไปเดี๋ยว เอาบัตรไปแทนแล้ว
วันนั้นอาจจะโกรธตัวเองว่าทำไม พ่อแม่เลิกกันทำไมลำบากทำไมปล่อยให้ฉันเติบโตมากับความจน
เป็นบัตรประชาชน
แต่พอทุกวันนี้เราต้องขอบคุณมันด้วยซ้ำที่แบบเออว่ะ ที่ถ้าวันนั้นแบบ ไม่เป็นแบบนั้นทุกวันนี้ก็ไม่เป็นแบบนี้อ่ะ ปัจจุบันคือผลลัพธ์ของอดีต น้ำหอมหมดค่ะ ถ้าสมมุติผมมีเงินติดตัว 1,000
ก็ไปหนูซื้อ ไปกระป๋องมันจะซื้อมา
ล่าสุด ถ้าสมมุติผมมีเงินติดตัว 1,000 สุดท้ายแล้วจริงๆพี่เจนคิดว่าเราควรเริ่มทำงานอะไรดี น้อง <laughs> ถ้าตอนนี้น้องมีเงิน 1,000 น้องทำได้ทุกงานเลย ถ้ามีเงิน 1,000 มันเลือกไม่ได้น้อง ยิ่งเป็นพันสุดท้ายในชีวิตอะน้องยังมีเวลาเลือกอีกเหรอ
แต่มัน
ถ้าน้องมีเงิน 1,000 สุดท้ายในชีวิตน้องไม่มีเวลาเลือกแล้วค่ะ น้องต้องทำไงก็ได้หางานให้เร็วที่สุด งานที่เขารับ ขับแกร็บไม่มีรถเครื่องไม่เป็นไรไปสมัครงานเสิร์ฟอะไรก็ได้ที่เขาขึ้นป้ายรับอ่ะ 1,000 มันใช้ได้ไม่เกิน10 วันนะเพราะฉะนั้นน้องต้องรีบหางานภายใน10 วัน น้องอย่าถามว่าน้องต้องทำงานอะไรดีครับน้องต้องถามว่าผมจะหางานจากไหนดีครับให้ทัน 1,000 บาทที่ผมมี
นั่นมาดีที่บ้านจะหวัง
นั่นแหละน้องถูกจุด ถ้าน้องจ่ายวันละ100นั่นคือน้องจะได้อีกแค่10 วันน่ะ
จะไม่จบ
เปลี่ยนคำถามค่ะ จากจะถามว่าผมจะทำงานอะไรดีครับ
เรา ต้องเหลือต้องตีเราต้องมา
ผมจะหางานจากไหนดีครับดีที่สุด
ต้องลองแต่ว่า
งานที่เขาหาเลยอ่ะงานที่เขา
โอเคกัน
รับด่วนอ่ะ
เหลือ
ดีที่สุด เชื่อพี่ คนไม่มีต้นทุนก็ต้องใช้คนไม่มีต้นทุนก็ต้องใช้แรงงานที่ใช้แรงมีอะไรบ้างอ่ะเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟปั๊มน้ำมันเป็นลูกจ้างทำงานโรงงาน
รับน้องแล้วก็เดี๋ยวมีไปงาน
มีหลายงาน
เพื่อน
แม่บ้าน โน่นนี่นั่น
งานพี่เจ
หนูอยากทำธุรกิจส่วนตัวมากค่ะตอนนี้ทำงานประจำเหมือนวนลูปก็ต้องเก็บเงินจากงานประจำเพื่อไปลงทุนธุรกิจส่วนตัว เจนนี่จัดสรรเงินยังไง
ของพี่จะบอกเลยของมันหมดเยอะมาก
อันดับแรกก็คือมีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจน รายเดือนที่ต้องจ่ายทุกเดือนมีอะไรบ้าง แต่ละวันจ่ายอะไรไปบ้าง
ใช้นะของพวก
เดือนที่แล้วรายได้เท่าไหร่สมมุติว่าเดือนที่แล้วรายได้1 ล้านเดือนนี้จ่ายได้เท่าไหร่เก็บเท่าไหร่
มันจะได้แบบไม่ต้องซื้อบ่อยเลยเนาะ
ได้ list มาเลย list แล้วก็ส่งให้พี่เจดูเลยพี่เจดู
เจนนี่ใช้เงินต่อเงินไงตอนนี้คือพอเราได้เงินมาแล้วก็ต่ออีกพอได้เงินมาแล้วก็ต่อต่อต่อ อยากสร้างไว้ให้ลูกไงมันก็เลยแบบ ไปได้อะไรเงี้ย
กล้องหนูแตกปะวะดูนะ
ทำงานประจำแต่เป็นหนี้ตลอดเหมือนทำงานเพื่อใช้หนี้ถูกคนที่ทำงานประจำแล้วเป็นหนี้เป็นอะไรที่โคตรเหนื่อยเลยนะ
แตกแน่เลย
ว่าต้องกลับไปดูอีกว่าทำไมถึงเป็นหนี้ล่ะ
เข้า
เป็นหนี้ทำไมอ่ะ
ได้จะ
เป็นหนี้เพราะว่าอะไรอ่ะพี่ ตอนนี้กำลังทำเล็บปลอมขายค่ะอยากเปิดร้านเป็นของตัวเองแต่ไม่มีแสงเลยค่ะแต่โพสต์ทุกวัน ทำเล็บปลอมขาย ไม่มีแสง คือเรื่องของชื่อเสียงอะเรื่องของ ให้คนมาสนใจมันเป็นเรื่องของเทคนิค มันเป็นเรื่องของ
อีกเหรอ
content creator อะพี่นึกออกไหมถ้าอยากให้คนมาดูเราอะมันไม่ใช่แค่ การขายของอย่างเดียวอะมันต้องมีเทคนิคมันต้องมีการดึงดูดมันต้องมีคอนเทนต์มันหลายๆอย่างอะ
อุ้ยเข้ามา
หรือไม่ก็ต้องไปหาทำงานอื่นเสริมเพื่อเอาเงินมายิง ad ให้คนเห็นเล็บปลอมเราอีกทีนึง นึกออกไหม ถูกปะ ยิ่งหารายได้ประจำไม่พอต้องหางานเสริมค่ะเพื่อรับรองรายจ่ายให้พออย่าสร้างหนี้เพิ่มและเราจะรอดถูกต้องที่สุด คือ รายรับต้องพอรายจ่ายถึงจะอยู่รอด นั่นแหละลองบริหารดูสมมุติรายรับ 15,000 ทำไงให้อยู่รอดใน1 เดือน ถ้าอยากมีเหลือเก็บอยากมีมากกว่านั้นก็ต้องมีรายรับเพิ่มอีก เข้าใจไหม
เหรอจ๊ะ ทำไมจ๊ะ
ทำไมต้องตัดสินเวลามีกันนักต้องช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ แต่ไม่ยอมช่วยเหลือแต่อะไรนะทำไมชอบตัดสินคนเวลามีกันนักต้องช่วยเหลืออ๋อก็คือประมาณว่าทำไมคิดว่าคนที่เขามีต้องช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ถูกปะทุกคนต้องเข้าใจนะว่าการที่เขาไม่ช่วยก็ไม่ผิดเพราะเขาเองก็อาจจะมีอะไรที่เราไม่รู้อีกตั้งหลายอย่าง เหลือที่เขาบอกว่าเขามีเขามีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาจะช่วยด้วยการสร้างภาพหรือไม่สร้างภาพมันก็เป็นเรื่องของเขาแต่ทุกคนอย่าไปตัดสินเขาว่าการที่เขาไม่ช่วยคือมันเป็นเรื่องที่ผิด ถูกไหม เขาก็มีสิทธิ์จะช่วยหรือไม่ช่วย
กินอีกอะ
ทุกวันนี้ใครมีผู้ติดตามหาเงินได้กว่าคนปกติ 1,000,000%ถูกแต่อย่าลืมว่าการที่เราจะมีผู้ติดตามอ่ะ มันต้องไม่ใช่จาก สิ่งที่ไม่ดีอ่ะ ถ้าเป็นคนดีก็อยู่ได้ยาวถ้าดังจากความสามารถดังจากอะไรก็อยู่ได้ยาวหรือต่อให้มีดราม่าแล้วเกิดการปรับปรุงอ่ะก็อยู่ได้ยาวแต่ไม่แนะนำให้ ทำอะไรที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับสังคมเพื่อให้ตัวเองดังแล้วมาทำแบบเนี้ย ไม่ดี ดังแป๊บเดียวด้วย ทำในหน้า TikTok เอาส้มเจนไปปักตะกร้าได้ไหมได้ งานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวดีคะ ถ้าอยู่ในจุดที่เลือกได้ก็ธุรกิจส่วนตัวค่ะแต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องเริ่มจากงานประจำเพราะไม่